สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับฮานอยปกตินี้จะออกทุกวันเลยนะครับหกโมงเย็นนะออกทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับใครที่กดติดตามแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์นะครับอืมประมาณนี้นะครับอ่าวันนี้มีเลขอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับอ่าจดไปนะครับ ไม่ต้องมาฟังพูดนะอืมอาจารย์จะพูดเรื่อยเปื่อยอ่ะอืมเรื่อยเปื่อย อืม เรื่อยเปื่อย ไปเรื่อยๆให้มัน ครบสองนาทีสามนาทีประมาณนี้ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกสิ้นเดือนแล้ว วันนี้สิ้นเดือนแล้วฮานอยปกติเด่นหกเจ็ดแปดนะครับเน้นที่หกกับเจ็ดนะ จดไปเลยตามนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ท่านที่เข้ามาก็กดถูกใจนะขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุข ทวีทรัพย์ก็คือมีทรัพย์มากขึ้น ทรัพย์สินเงินทองมากขึ้น ของมีค่านะ ขอให้มีมากขึ้นนะครับ ของไม่มีค่าก็ขอให้มันหายไปนะครับ อืม ทุกภัยไข้เจ็บก็ขอให้มันหายไปนะครับ เหลือแต่ความสุขกายสุขใจนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง การที่เราจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนี่ไม่ใช่ว่าจู่ๆเขาจะมาคุ้มครองเรานะ เราต้องทำความดี สร้างความดี เป็นคนดี อืมไม่ต้องสีแก่ชาติหรอกเอาสีแก่ครอบครัวตัวเองก็พอแล้วล่ะอืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจะคุ้มครองนะ ไม่เคยเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสิ่งที่ไม่ดีเลย เห็นตำรวจตามลากคอมาทุกรายทุกรายเลยสิ่งที่ไม่ดี อืมประมาณนี้ เพราะฉะนั้นขอขอให้ทุกๆท่าน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็แล้วกันนะอ่าครับขอขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆ จดไปครับ ตามนี้แหละขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่อีกทีพรุ่งนี้นะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ อืมตามนี้เลยตามนี้เลยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ